สวัสดีท่านผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันโลกวิทยาศาสตร์ ออกอากาศทางสถานีวิทยุจุฬา 101.5 เมกะเฮิรตซ์ทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา30 นาทีครับ วันนี้ผมชวทัศน์ธนูสิงห์เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ การประกาศผลรางวัล Nobel Prize นะครับในปี 2025 นะครับ วันนี้จะมาพูดในสาขาฟิสิกส์นะครับ ก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรโศจิพงศ์ ฉัตราภรณ์นะครับ แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสลิลพร กิตติวัฒนากูลจากภาควิชาฟิสิกส์ครับก็สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับ อยากให้อาจารย์ลอง เล่าว่าในปีนี้ 2025 ครับในสาขาฟิสิกส์เนี่ย ใครนักวิทยาศาสตร์คนไหนบ้างที่ได้ Nobel Prize ในสาขาฟิสิกส์นะครับ แล้วก็ในเรื่องงานวิจัยหัวข้ออะไรครับ
ค่ะ
ครับ ก็ ผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี 2025 นะครับ ก็มี 3 ท่าน ท่านแรกก็คือ Professor John Clarke ครับจาก University of California Berkeley ท่านที่ 2 ก็คือ Professor Michel Devoret ก็ ตอนที่ทำงานที่ได้รับรางวัลโนเบลเนี่ยก็เป็น postdoc ของ Professor John Clarke ที่ UC Berkeley เหมือนกัน
อืม ก็คือตอนนั้นอยู่ในแลบเดียวกันตอน
อยู่ในแลบเดียวกัน
ครับ
ท่านที่ 3 ก็คือ Professor John Martinis ซึ่งตอนที่ทำงานที่ได้โนเบลก็เป็น PhD student ของ Professor John Clarke
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นทั้ง 3 ท่านเนี่ยก็คือ ทำงานที่ได้รางวัลโนเบลตอนอยู่ที่ University of California Berkeley ทั้ง 3 ท่าน
ครับ
ส่วน Professor John Clarke นี่ก็ยังเป็น Professor อยู่จนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งตอนนี้ท่านก็อายุประมาณ
ครับ
83-84 ปีแล้วครับ ก็ ทำงานจนถึงปัจจุบันนะครับแต่งานที่ได้รางวัลโนเบลเนี่ยเป็นงานที่ทำตอนปี 1984-85 ก็ประมาณ 40 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ส่วน Professor Devoret เนี่ยก็ได้ไปเป็น Professor อยู่ที่เยล ในปัจจุบันก็ ถูก recruit กลับไปอยู่ที่ UC Santa Barbara นะครับ เช่นเดียวกันกับ Professor Martinis ซึ่งช่วงหนึ่งก็ไปทำงานอยู่ที่ NIST นะครับ เป็นเหมือนกับสถาบันมาตรของทางอเมริกา
ครับ
นะครับ แล้วก็ได้ ตอนช่วงหลังก็ไปเป็น professor อยู่ที่ UC Santa Barbara นะครับก็ยังเป็น professor ในมหาวิทยาลัยกันอยู่ทั้ง 3 ท่านจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็อายุก็เกิน 60 แล้วทั้งนั้นครับ
ครับ
แต่ Professor Clark ก็เป็นอาจารย์ปู่ของอาจารย์ได้หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับ ก็คือตอนที่ผมไปเรียนที่สหรัฐอเมริกา advisor ผมก็เป็นลูกศิษย์ของ professor Clark
อ๋อ
ครับ
ก็คือแบบเฮ้ยแบบเป็นสายมาเรื่อยๆ
ก็ ครับใช่
ครับ นี่อาจารย์ช่วยเล่าพอทั้งสามคนนี้คือส่วนใหญ่คือจะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องควอนตัมไหมครับอาจารย์
ใช่ครับที่ น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือตอนที่ Professor Clark เป็นนักเรียนปริญญาเอกเนี่ยอยู่ที่ University of Cambridge ก็อยู่ใน lab เดียวกันกับ Brian Josephson ซึ่งเป็นนักเรียนรุ่นพี่ของ advisor คนเดียวกัน ซึ่ง Brian Josephson เป็นคนที่ predict ปรากฏการณ์ ใน superconductor นะครับแล้วก็ได้รางวัลโนเบลไปตอน
ครับ
ประมาณปี 1973 นะครับ ก็เป็นเรียกง่ายๆว่าเป็นศิษย์รุ่นพี่ของ Professor Clark
ครับ
ของอาจารย์คนเดียวกันใน Cambridge ครับ
ก็คือหัวข้อที่ได้รางวัลปีนี้อะค่ะของโจเซฟสันจังสันก็จะเป็นทฤษฎีนะคะที่ได้
ใช่
ครับ
ไปเมื่อปี 1973 ของปีนี้ 2025 จะเป็นทางทดลอง
ทดลอง
อ๋อคือเอา
นะคะเป็นการทดลองแต่ว่าทดลองคำที่สำคัญคือมันเป็นหัวข้อที่เขาได้คือ macroscopic quantum mechanical tunneling and energy quantization in electric circuit ก็คือชื่อดูฟังยาวมากแต่ว่ายาวมากแต่ว่าจริงๆ
ยาวมากครับ
keyword ก็คือมีคำว่า macroscopic
ปิดครับ
quantum tunneling นะคะแล้วก็
ครับ
energy quantization in electric circuit ก็แทบทุกคำเป็น
ที่ ครับ
<laughs> 4คำนะคะปกติแล้วควอนตัมมันจะคือเกิดในอนุภาคเล็กๆ ถ้าเราเรียนฟิสิกส์มาตอนปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คืออนุภาคเล็กๆ
ครับ
ระดับอะตอม ถึงจะเกิดปรากฏการณ์แบบควอนตัมแต่ว่าทั้ง 3 ท่านเนี้ยทำการทดลองจนได้ confirm ว่าเฮ้ยเราสามารถเห็นปรากฏการณ์ควอนตัมในระดับใหญ่ขึ้นคำว่าใหญ่ขึ้นก็คือระดับ1คูณ1เซนนะคะเป็นชิป qubit ยังไม่เป็น qubit chip แต่เป็น Josephson junction chip นะคะ1คูณ1เซนซึ่งคำว่า1คูณ1เซนเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ยังเล็กนะ
มันเล็ก
ครับ
มันเล็กแต่ถ้าเราเทียบกับขนาดของอะตอมอ่ะมันคือ100ล้านเท่า ก็เลยเป็นคำที่มาของคำว่า macroscopic มหภาคคือถือว่าใหญ่มากเทียบกับอะตอมนะคะเป็นครั้งแรกที่ยืนยันได้ว่ามีปรากฏการณ์ควอนตัมเกิดขึ้นในระดับมหภาค1คูณ1เซนบนชิป
อืม แสดงว่าก็คือที่ได้รางวัลคือนะการคือนำเอาทฤษฎีเนี่ยมาทดลองแล้วมันเกิดขึ้นจริงตามทฤษฎีที่เคยตั้งไว้
และไม่ใช่แค่ระดับอนุภาค ปกติคืออะตอมเคยได้รางวัลมาแล้ว อย่างเช่น Ion Trap เมื่อปี
ครับ
2000 จำไม่ได้ว่า 2012
12 13 ประมาณ
ครับ
ค่ะ ถ้าสำหรับเป็นซูเปอร์ถ้าสำหรับเป็นควอนตัมคอมพิวเตอร์เนาะมีหลายแพลตฟอร์มที่ปรากฏการณ์เนี้ยที่ได้คือด้วยความที่ว่ามันไม่ได้เห็นในระดับอะตอมและมันเห็นในระดับ เขาเรียกอะไรวงจรไฟฟ้า
ใหญ่ขึ้นมามาก
ครับ
วงจรไฟฟ้า และเป็นพื้นฐานของการนำไปต่อยอดเป็นควอนตัมคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งของควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่เรา
ครับ
Google IBM กำลังผลิตกันอยู่กำลังปั๊มกันอยู่ก็คือ Super Conducting Qubit Super Conducting Platform
ครับ
ค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงว้าว
ครับ
ค่ะ
มาเจาะทีละคำกันดีกว่าครับคืออย่างเอางั้นอยากให้อาจารย์เล่าถึงว่าอะไรคือแบบ quantum tunneling ครับนี่คือผมอ่ะก็เคยตอนเรียนฟิสิกส์2เมื่อนานมาแล้วก็รู้จักคำเนี้ยแต่คือก็รู้ว่ามันเป็นอะไรแบบเป็นเหมือนเป็นอุโมงค์สักอย่างแล้วก็ควันอุณหภูมิมันจะข้ามไปแต่คือผมก็จำได้ลางเลือนเนี่ยจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้กับท่านผู้ฟังฟังด้วยนะครับ
เหมือนกับว่าถ้าเราจินตนาการว่าเรามองเห็นอิเล็กตรอนนะกัน
ครับ
ถ้ามันมีกำแพงอยู่อันหนึ่งนะครับมีความหนาค่าหนึ่งเนี่ย โดย classical เนี่ยอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะ วิ่งชนกำแพงแล้วมันก็สะท้อนกลับ
ครับ
นะครับแต่ว่าด้วยในสถานการณ์ที่เป็นควอนตัมเนี่ย มันสามารถที่จะ ทะลุผ่านไปอีกข้างหนึ่งคือเราสามารถไปตรวจจับเจออิเล็กตรอนอีกด้านหนึ่งของกำแพงอันนี้ได้นะครับแต่กำแพงนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะหนาเท่าไหร่ก็ได้มันก็ต้องมีเงื่อนไขที่เหมาะสมนะครับบางอย่าง
อืม
ที่มันสามารถจะทะลุผ่านไปได้แต่ถ้าเป็น กลศาสตร์ดั้งเดิมเนี่ยก็คืออิเล็กตรอนอาจจะต้องมีพลังงานอย่างอื่นที่ทำให้มันกระโดดข้ามกำแพงนะครับปีนข้ามกำแพงไปเองได้อันนั้นเป็นภาพของกลศาสตร์ดั้งเดิม แต่ว่าในระดับ microscopic แล้วก็ใน quantum mechanics เนี่ย เราสามารถจะเจออิเล็กตรอนที่มัน ไม่ได้มีพลังงานพอที่จะกระโดดข้ามกำแพงเองได้แต่มันสามารถทะลุผ่านไปได้นะสิ่งที่ตรวจจับได้มันคือ ความน่าจะเป็น ที่ เป็นพื้นฐานสำคัญของการวัด ในทางควอนตัมอันนั้นเป็นในระดับ microscopic นะครับ
ครับ
ทีนี้ พอเป็น อุปกรณ์บางอย่างเช่นอุปกรณ์ที่ ทำจากสารตัวนำยิ่งยวดนะครับแล้วก็มี ผนังกั้นบางๆระหว่างตัวนำยิ่งยวดสองด้านนะครับไอ้ผนังกั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นกำแพง
ครับ
นะครับทีนี้ไอ้ขนาดของวงจรหรือว่าตัวรอยต่ออันนี้ซึ่งเรียกว่ารอยต่อโจเซฟสันเนี่ยมันมีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ มันนำไฟฟ้าได้ด้วย พาหะที่เรียกว่า Cooper pair นะครับเป็นเหมือนกับประจุคู่เช่นอิเล็กตรอน2ตัวหรือว่าโฮ2ตัว มันเคลื่อนที่เป็นพาหะที่นำไฟฟ้าซึ่งใน อุปกรณ์เหล่านี้มันนำไฟฟ้าโดยมีกระแสได้โดยความต้านทานเป็นศูนย์
ครับ
นะครับทุกคนที่เคยเรียนฟิสิกส์มาก็อาจจะจำ Ohm's Law ได้นะครับว่าถ้าความต้านทานเป็นศูนย์แล้วมีกระแสไหลผ่านเนี่ยความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวอุปกรณ์อันนี้ก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับทีนี้ ไอ้ Cooper pair เนี่ยมันสามารถที่จะทะลุผ่าน barrier บางๆที่เป็นฉนวนเนี่ย ไปได้อีกข้างหนึ่งโดยทั่วไปถ้าเป็นวงจรไฟฟ้าถ้าเราฉนวนไปขวาง ประจุหรือกระแสก็ไม่สามารถที่จะไหลผ่านไปได้แต่ว่าในอุปกรณ์ชนิดนี้ที่เรียกว่ารอยต่อโจเซฟสันเนี่ย มันสามารถที่จะมีกระแสไหลผ่านรอยต่อที่เป็นฉนวน บางๆอันนี้ไปได้ทีนี้ Cooper pair ไม่ได้มีตัวเดียว มันมีจำนวนนับ billion นะครับหลายพันล้านตัวที่ทะลุไปได้
อืม
ฉะนั้นไม่ใช่หนึ่งตัวเหมือนอิเล็กตรอนตอนแรกที่บอกว่า
ครับ
มันปีนผ่านกำแพงศักย์หรือทะลุผ่านอันนั้น microscopic แต่พอมีจำนวน Cooper pair จำนวนมหาศาลเนี่ย มันก็ ถือว่าเป็นระดับ macro ละ
ครับก็คือใหญ่ขึ้น
ไม่ใช่ไมโครใช่ครับ
ครับ ก็จะเป็นเหมือนแบบอันเทอมแรกเนาะ macroscopic quantum mechanical tunneling นะครับมาสู่เทอมที่สองเนาะ energy quantization มันคืออะไรครับอาจารย์
อ๋อ คือถ้าเราลอง อะไรหรือฟื้นความรู้นิดนึงว่า อย่างไฮโดรเจนอะตอมที่เราเคยเรียนกันมาเนี่ย
ครับ
มันก็มีนิวเคลียสนะครับมันเป็นโปรตอนหนึ่งตัวนะแล้วก็มีอิเล็กตรอน orbit อยู่รอบๆนะครับแต่ว่า อิเล็กตรอนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีพลังงานเท่าไหร่ก็ได้ตามใจมันไม่ใช่ ใน ที่เราเรียนมาทุกคนก็จะเห็นมาแล้วว่าอิเล็กตรอนต้องอยู่ที่ระดับพลังงานที่เป็น ชั้นๆใช่ไหมครับไอ้ชั้นๆนี่แหละก็คือ
ครับ
quantization ของระดับพลังงาน
ครับ
ครับทีนี้นั่น microscopic เนาะเป็นไฮโดรเจนอะตอม
ครับ
ทีนี้พอมาเป็น วงจรไฟฟ้าวงจรไฟฟ้าที่พูดถึงเนี่ย มันประกอบไปด้วยตัว Josephson junction แล้วก็มีตัว
อืม
อาจจะมีตัวที่เป็น inductor ตัวเหนี่ยวนำตัวเก็บประจุแล้วก็
ครับ
ความต้านทานด้วยนะครับ ทีนี้พอ วงจรเหล่านี้เวลาที่เขาทำขึ้นมาก็ด้วยเทคนิคการทำวงจรจาก เหมือนกับทำ IC ในปัจจุบันเนี่ยครับทำชิปในปัจจุบัน วงจรเหล่านั้นน่ะมันมีขนาดเมื่อ 40 ปีที่แล้วมันมีขนาดประมาณหลักเซนติเมตรนะครับมองเห็นด้วยตาเปล่า ทีนี้ พอ เขาไป วัด พลังงานของ ในวงจรเนี่ยมันไม่ได้ว่ามีพลังงานเท่าไหร่ก็ได้ ปรากฏว่ามันมีพลังงาน มีระดับเป็นขั้นๆนะครับทีนี้เขารู้ได้ไงว่าพลังงานมันมีระดับที่ไม่ต่อเนื่องเป็นขั้นๆเนี่ยก็คือเขาใช้วิธีการที่ว่าส่ง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็เช่น
ไมโครเวฟ
แสงที่เรามองเห็น
ครับ
หรือ สัญญาณที่อยู่ในระดับไมโครเวฟก็คือย่านความถี่กิกะเฮิรตซ์นะครับสมัยนู้นเมื่อ 40 ปีที่แล้วก็ ปรากฏว่ามันมีพลังงานหรือว่าความถี่บางช่วงที่ถูกดูดกลืนไป
ครับ
ก็คือวงจรเนี่ยมันดูดกลืนความถี่ไมโครเวฟ บางค่าไป ก็แสดงว่ามันไม่ได้มีค่าเท่าไหร่ก็ได้ มันต้องมีค่าเท่านี้แหละในวงจรเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นระดับพลังงานก็อาจจะมี 1 ขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น แล้วแต่เงื่อนไขที่เขา จัดไอ้วงจรนั้นสภาพแวดล้อมที่เขา เตรียมวงจรนั้นไว้นะครับบางสภาวะแวดล้อมเขาอาจจะทำให้มีแค่1ขั้น หรือ 2 ขั้นหรือ 3 ขั้นก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า energy quantization
ที่ quantization
ในวงจรไฟฟ้า แต่ไม่ใช่ทุกวงจรไฟฟ้า
จะทำได้ใช่ไหม
จะ
มี
มี energy quantization นะครับ มันก็เป็นวงจรไฟฟ้าที่ต้องมีอุปกรณ์ยกตัวอย่าง เช่นมี Josephson junction เนี่ยอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะคะก็คือว่าทุกอย่างที่เราพูดตะกี้คือต้องทำที่อุณหภูมิต่ำมากๆนะคะถึงจะเกิดปรากฏการณ์ควอนตัมที่เล่าทั้งหมดคือ
ครับ อ๋อ
ใช่
ไม่ใช่ทำที่อุณหภูมิห้องอย่างนี้คือต้อง cool down ลงไประดับมิลลิเคลวินคือที่อุณหภูมิห้องคือประมาณ300เคลวิน เราต้องลงไประดับ30มิลลิเคลวินหรือต่ำกว่าถึงจะเห็นปรากฏการณ์เหล่านี้
ครับ
แสดงว่าการทดลองก็ต้องมีแบบเครื่องที่มันอุณหภูมิ
เพราะว่าเป็นซูเปอร์ เป็นตู้เย็นใช่
ใช่ครับ
ตู้เย็น
มีตู้เย็นที่ทำความเย็นได้ระดับ30มิลลิเคลวินเพื่อจะทำการวัด สมบัติทางควอนตัมเหล่านี้
อา
ครับ
ซึ่งจริงๆคืออันนี้คือ เขาทำเมื่อประมาณ40ปีที่แล้ว
ใช่
ใช่
แล้วแต่คือผมก็อยากรู้ว่าเออจริงเขางานวิจัยเนี่ยมันมีเหมือนตั้ง40ปีที่แล้วแล้วมันทิ้งเวลามาแบบ40ปีต่อมาถึงได้รางวัลโนเบลเนี่ยมันมีเหตุผลหรือมีความสำคัญอะไรที่ในปัจจุบันเนี่ยเราใช้ไอ้เทคโนโลยีตรงนั้นเมื่อ40ปีที่แล้วแล้วมันมีผลกระทบมาที่ทำให้ได้รางวัลโนเบลในปัจจุบันนะครับ
ก็อย่างที่ mention ไปก่อนหน้านี้เลยค่ะว่าก็คือมันเป็นพื้นฐานของ
ครับ
Superconducting Qubit ที่เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งของ Quantum Computer ในปัจจุบันที่ IBM Google Fujitsu หลายๆที่กำลังทำแข่งกันอยู่
ครับ
นะคะก็คือด้วยความที่มันปั๊มต่อกันง่ายขยายได้เป็นพัน qubit และ เนี้ยมันก็ทำให้เหมือนกับว่ามีแอปพลิเคชันมากขึ้นแล้วก็ถ้าคนทำสาย ทดลองก็สามารถขยายวงจรให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ integrate กับ แพลตฟอร์มของคอมพิวเตอร์ปัจจุบันได้ด้วย ตอนนี้ก็มีเริ่มมี integrate แบบว่า ตัวควอนตัมคอมพิวเตอร์กับ GPU นะคะเพื่อทำควอนตัม AI หรือ quantum Machine Learning ก็มีการ integrate กันด้วย เพราะฉะนั้นมันมีแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างหลากหลาย
แสดงว่าจากจุดเริ่มต้นคือไอ้1เซนคูณ1เซนเนี่ยมันก็ขยายใหญ่ขึ้นมากในปัจจุบันไม่ใช่1เซนคูณ1เซนแล้วใช่ไหมครับหรือว่า
ค่ะ
จริงๆจริงๆจะพูดว่า ตัว device เมื่อ 40 ปีที่แล้วขนาดมันใหญ่นะแต่ปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีในการผลิตน่ะมันทำให้ตัวนั้นเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ
อาครับ
จนกระทั่งใน 1 เซนแทนที่จะมี 1 ตัว อาจจะมีเป็นพันตัวหรือหมื่นตัวแล้วนะครับ
ครับ อา
ด้วยเทคโนโลยีในการผลิตณปัจจุบันนะครับ
สามารถอัดลงไปได้
ใช่
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ที่อาจารย์สลินพรพูดถึงว่า มัน เป็นตัวพื้นฐานสำหรับหน่วยที่สำคัญที่สุดสำหรับควอนตัมคอมพิวเตอร์แพลตฟอร์มหนึ่งก็คือใช้ superconducting qubit นะซึ่งประกอบไปด้วย Josephson junction นี่แหละ ทีนี้ เจ้า ตัว Josephson junction เนี่ยไม่ได้ใช้แค่ ในควอนตัมคอมพิวเตอร์มีใช้ใน อุปกรณ์อื่นๆมาตั้งแต่สมัยปี 1970 80 90 มาเรื่อยๆนะยกตัวอย่างเช่นเป็น สิ่งที่เรียกว่า squid
คุย
นะครับชื่อก็เหมือนสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามัน
ไม่ใช่รายการซีรีส์ Squid Game ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คะ
<laughs> ครับ
มันก็คือย่อมาจาก Superconducting Quantum Interference Device นะครับ
อา
ก็ประกอบไปด้วย Josephson Junction 2 อันนะครับ
ครับ
อยู่ใน loop อันหนึ่ง ซึ่งมันมีความสามารถในการ detect magnetic flux หรือ magnetic field ที่น้อยมากๆ เช่นแอปพลิเคชันก็คือสามารถเอาไปใช้เป็น detector สำหรับตรวจวัดคลื่นจากหัวใจ สมอง หรือว่ามีช่วงหนึ่งก็คิดว่าจะใช้ในการตรวจจับ gravitational wave นะครับก็มีแอปพลิเคชันมากมายนะครับแล้วก็มีใช้อย่างอื่นอีกใช้เป็น amplify ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์สำคัญสำคัญ แต่ทีนี้ทำไมที่ผ่านมายังไม่ได้มีการพูดถึง อุปกรณ์นี้ที่จะได้รับรางวัลโนเบล มาถึงปีนี้ผมคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับว่าที่ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับก็คือว่าปี
ครับ
2025 ได้ถูกประกาศให้เป็นปีแห่งควอนตัม
อาครับ
ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหตุบังเอิญด้วยหรือเปล่า แล้วก็
ครับ
งานนี้เป็นงานแรกที่ โชว์ถึงการมีอยู่ของ macroscopic quantum tunneling นะครับในคือปรากฏการณ์ควอนตัมในระดับ macro ครับ
ซึ่งจะเห็นว่ามันมีบทบาทสำคัญต่อการ พวกเครื่องมือที่ทางอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงเรื่องของ quantum computing ด้วย
ค่ะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ อย่างเมื่อกี้อาจารย์สลินพรพูดถึงว่าจริงๆก็คือต้องเกิดขึ้นในอุณหภูมิที่ต่ำมากๆเงี้ยแต่ว่าการศึกษาเนี่ยมันเราต้องใช้อุปกรณ์
ค่ะ
หลายอย่างอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
อย่าง
ใช่
เหมือนผมได้ยินว่าเหมือนอาจารย์มีแบบเคยประดิษฐ์อุปกรณ์ในการที่จะศึกษาด้วยไหมครับหรือว่า
คือในประเทศไทย
ในจุฬาในประเทศไทย
เรียกได้ว่าคือสิ่งอุปกรณ์ cryogenic ที่ใช้เมื่อ 40 ปีที่แล้วที่เขาต้อง cool down อุปกรณ์ทุกอย่างเพื่อทำการวัดเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ฟิสิกส์ที่น่าสนใจมันจะเกิดขึ้นต่ำกว่า 50 มิลลิเคลวินนะครับ
ครับ
50 มิลลิเคลวิน เย็นประมาณเท่าไหร่ก็ ประมาณลบ 272 องศาเซลเซียส
-270
ครับ
เพราะศูนย์องศาสมบูรณ์คือประมาณลบ
ครับ
273 องศา C ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือเย็นกว่า Deep Space อีกนะครับ ทำไมต้องเย็น เพราะว่า ถ้าที่อุณหภูมิสูงเนี่ยสัญญาณรบกวนมันเยอะครับที่มาจาก สิ่งที่เรียกว่า thermal noise มันก็จะทำให้เขาไม่เห็นสัญญาณที่เขาต้องการ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ ฟิสิกส์ที่น่าสนใจน่าตื่นเต้นมันจะเกิดที่อุณหภูมิต่ำๆทีนี้อุปกรณ์ที่ ใช้ cool down อย่างเงี้ยมันมีชื่อเฉพาะทางเรียกว่า dilution refrigerator มันเป็น cryogenic system ที่มี mixture ของ ฮีเลียม 4 กับฮีเลียม 3 นะครับ ซึ่ง เป็นหัวใจสำคัญที่เขา ทำกันเมื่อ 40 ปีที่แล้ว แต่ในปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีนะครับตัวนี้
ครับ อ๋อยังไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ
ยังไม่มี
แล้วก็ ต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นไมโครเวฟในระดับหลายกิกะเฮิรตซ์เมื่อ 40 ปีที่แล้วคนที่จะมีเหล่านี้ได้ก็คือต้องเป็น lab ที่ค่อนข้างจะ advance มากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังต้องมีสภาวะแวดล้อมที่ต้อง ฟิลเตอร์เอาสัญญาณวิทยุ สัญญาณทีวี สัญญาณรบกวนต่างๆออกไปให้หมดคือเป็นสภาวะแวดล้อมที่สะอาด
ออกไป
ผลการทดลองถึงจะแบบเชื่อถือได้ภายใน error bar ที่วัดได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมแสดงว่ากะ
อันนี้คือฝั่งขาวัดวิเคราะห์แต่ฝั่งที่สร้างชิปขึ้นมาเนี่ยถามว่าทำได้หรือยังในไทยตอบได้สั้นๆว่าทำได้
ครับ ครับ
นะคะก็คือแลบเราอะทำมาประมาณสัก2ปีแล้วเป็นความร่วมมือของควอนตัมระดับประเทศนะคะก็คือทำใช้อุปกรณ์ที่มีลายการผลิตมันจะเหมือน semiconductor industry
ครับ
ก็คือมี photolithography มี patterning นะคะมี evaporator sputtering tools ก็คือสามารถทำ pattern ที่เป็น junction ขึ้นมาได้ แต่ว่า key คือ junction มันต้อง clean เพราะ Josephson junction เป็นหัวใจที่จะเกิด behavior เหล่านี้ ก็คือต้องมี junction ที่ clean นะคะ มี metal ที่เป็น superconductor แล้วก็ insulator หรือฉนวนบางๆ แล้วก็ insulate แล้วก็ superconductor อีกชั้นหนึ่งเป็น sandwich structure ที่จะทำให้เกิด behavior เหล่านี้ได้ ก็คือถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ยังไม่มีที่ไหนวัดได้ในไทย ก็คือต้องส่งไปวัดต่าง
อืม
เพราะเรา
ประเทศ
ต้องใช้อุณหภูมิต่ำขนาดนั้นซึ่งเราไม่มีอุปกรณ์ในประเทศไทยนะครับ
คือเราทำตัวที่
ตัวที่เป็นชิป
เป็นชิปได้แต่ยังไม่สามารถที่จะดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้เพราะว่ามันต้องมีอุปกรณ์เฉพาะเนาะ
ยังไม่ได้ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าจะเอาแค่ characterization ของ Josephson Junction นะคะ ก็จริงๆมีอุปกรณ์ที่ lab เราทำได้อยู่แต่ยังไม่มีเวลา set up <laughs> พูดอย่างนี้แล้วกัน มัน cool down ลงไปได้นะคะด้วยความที่แน่นมากก็เอาเป็นว่ามีอุปกรณ์ที่สามารถ characterization Josephson Junction effect ได้ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้น quantization
อ๋อ
ค่ะ
ครับ ทีนี้เหมือนในอย่างที่จุฬาเนี่ยคือผมก็เคยแบบได้ยินว่ามันมีเหมือนการจัดตั้งแบบอะไรนะสยามควอนตัมสแควร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นศูนย์สยามควอนตัมสแควร์นะคะ เป็นศูนย์ควอนตัมเทคโนโลยีที่เรากำลังจัดตั้งกันอยู่จริงๆมีดำเนินการมาเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวจะมีงานเปิดตัวน่าจะช่วงมกรานะคะ ปีหน้าเกริ่นไว้ก่อน ก็จะเป็นศูนย์ที่เราเอานักวิจัยควอนตัม expertise ทั้งฝั่งทฤษฎีและทดลองมารวมกันนะคะ โดยที่เราไม่ได้อยู่แค่ฟิสิกส์เรามีความร่วมมือกับวิศวะ เคมีศาสตร์อื่นๆ ที่สามารถเอาควอนตัมไปใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ได้ เพราะควอนตัมอัลกอริทึมสามารถไป run simulation ในการ create ตัวยาใหม่ๆ material ใหม่ๆนะคะ หรือว่าเป็นการ optimization นะคะ ก็จะมีประโยชน์กับเชิงธุรกิจได้นะคะ ส่วนเชิง device เราก็ ผลิตกำลังคนละกัน พูดง่ายๆ ถ้าดูข่าวจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ quantum workforce ขาด ระดับทั่วโลกนะคะ
อืม
เพราะว่าไม่มีคนที่ qualify เราก็คิดว่าเราจะผลิตกำลังคนที่รู้เรื่องฮาร์ดแวร์ ไปเข้าลายการผลิตของควอนตัมคอมพิวเตอร์อย่างที่บอกตู้เย็นก็มีอยู่ไม่กี่เจ้าหรอกที่ผลิต
ครับ
นะคะ เขาก็ขาดคนที่รู้โน้ตฮาวแล้วก็แตะมือกับวิศวะ มี expertise จากต่างประเทศมาช่วย train นะคะในการผลิตโน้ตฮาวเหล่านี้ค่ะ
ครับซึ่งจริงๆแล้วเหมือนความต้องการในตลาดคือเยอะขึ้นแต่เหมือนเรายังผลิต บุคลากรที่จะเข้าไปเติมเต็มตรงนั้นยังไม่พอ
ใช่ค่ะ
ครับทีนี้ ถ้าในจุฬาตอนนี้คือมันก็คืออย่างที่อาจารย์สุรินทร์พรพูดคือมีเราจะตั้งสยามควอนตัมสแควร์อันนี้คือมันจะเป็นเรื่องมี ก็ส่วนใหญ่เป็นงานวิจัยที่เอาไปใช้ในแบบทั้งพื้นฐานแล้วก็เอาไปประยุกต์กับอุตสาหกรรมด้วยถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้ว อย่างสมมติ อย่างนิสิตสมมตินิสิตปริญญาโทปริญญาเอกหรือว่าป.ตรีเรามีแบบโอกาสเข้าไปร่วมวิจัยไหมหรือว่ามันคือมีนักวิจัยที่เป็นเด็กป.โทป.เอกแล้วด้วยครับ
ตอนนี้มีนักวิจัยเป็นเด็กป.โทป.เอกในกลุ่มทั้งภาคฟิสิกส์และในฝั่งวิศวะเองนะคะ
วิศวะ
ครับ
ก็คือหลักสูตรก็จะเป็นของคณะวิทย์ภาคฟิสิกส์กับของคณะวิศวะที่เป็นอาจารย์ร่วมมือกันอยู่ แต่ในอนาคตเรากำลังร่างโปรแกรมใหม่หลักสูตรใหม่นั่นเองนะคะ เพื่อจะได้รองรับนิสิตที่หลายๆ background ที่สนใจทางด้านควอนตัมนะคะ ก็กำลัง draft กันอยู่ก็จะมีรับเป็นป.โทกับป.เอกสำหรับสาขาควอนตัมเลย ค่ะ
ครับก็มาถึงท้ายรายการแล้วนะครับวันนี้คืองั้นคำถามสุดท้ายกันว่าถ้าสมมติว่ามันมีผู้ที่สนใจเนาะท่านผู้ฟังมีสิทธินักศึกษาหรือเกี่ยวกับเรื่องราวทางด้านเรื่องควอนตัมอย่างเงี้ยครับเราสามารถที่จะให้ อาจารย์แนะนำแหล่งข้อมูลแล้วก็แนวทางการศึกษาต่อโดยเฉพาะแบบในภาคฟิสิกส์จุฬาอะไรเงี้ยได้ไหมครับ
ครับก็
หัวหน้าภาคครับ
ค่ะเชิญก่อนนะคะ
ทางภาควิชานะครับก็ยังต้องการ กำลังคนรุ่นใหม่ๆนะครับเข้ามา ศึกษาร่วมกันอย่างที่ Professor Clark ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ได้รางวัลโนเบลเนี่ยก็คือ ท่านก็บอกว่า มี grad student เข้ามาใหม่ๆเนี่ยท่านก็เป็นผู้สอนให้ ในระดับ basic ก่อนแต่เมื่อไหร่ที่นักเรียนจบไปเนี่ยส่วนใหญ่นักเรียนจะเป็นคนสอน professor อีกทีหนึ่งว่าความรู้ใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรท่านก็ได้เรียนรู้สะสมจาก นักเรียนระดับบัณฑิตศึกษาที่มาเรียนกับท่านและทำงานวิจัยกับท่านนะครับก็เช่นเดียวกันทางที่ภาควิชาก็ยินดี รับนิสิตนักศึกษาที่มีความสนใจทางด้าน ควอนตัมเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอัลกอริทึมหรือแอปพลิเคชันเราก็มีคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนั้นหรือถ้าสนใจทางด้านฮาร์ดแวร์ทางด้าน Experiment เราก็มีคณาจารย์ที่มี background ในด้าน Experiment เช่นเดียวกันครับอนาคตยังอีกยาวไกลสำหรับควอนตัมเทคโนโลยีในประเทศไทยนะครับก็ภาควิชาฟิสิกส์จุฬา
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะมีส่วนร่วมในการพัฒนากำลังคนทางด้านนี้ของประเทศด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่วันนี้นะครับได้มาให้ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยที่ได้รับรางวัลโนเบลในสาขาฟิสิกส์ในปีนี้ครับ 2025 นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.โสธิพงศ์ ฉัตราภรณ์นะครับแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สลินพร กิติวัฒนากูลจากภาควิชาฟิสิกส์มากๆครับก็ขอบคุณอาจารย์มากๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็นี่ก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะครับยังไงก็ท่านผู้ฟังก็สามารถติดตามนะครับรายการทันโลกวิทยาศาสตร์ว่า ทางคณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนะครับงานวิจัยและนวัตกรรมต่างๆมาให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามกันวันนี้นะครับผมแล้วก็ทั้งอาจารย์โสธิพงศ์และอาจารย์สลินพรก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับก็สวัสดีครับ